ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน
สนับสนุนการถ่ายทำโดย เหยื่อตกปลาลุงจงหัวตาล สนใจสินค้าและผลิตภัณฑ์ ติดต่อได้ที่เฟซบุ๊กลุงจงหัวตาล
สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆ นักตกปลาทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้พาน้าๆ มาตกปลาหน้าดินนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำแม่ยางงัว เหมือนเดิมนะครับ วันนี้อยู่หมายเก๊าบ่าตันนะครับ วันนี้ผมมาตกหน้าดินนะครับ หกคัน วันนี้ติดกระดิ่งตวยนะครับ โดยวันนี้ตี๋เป๋นตะกร้อวิ่ง 2 เซนนะครับ ขออิซึมะเบอร์ 5 นะ แล้วก็เกี่ยวขอท้ายนะครับ ขอท้ายใจ๊เป๋นมันหมูหมักลุงจงนะครับ ตั๋วนี้มันมาเป๋นชิ้นใหญ่ เฮาก็ซอยเป๋นก้มน้อยๆ นะครับ เกี่ยวขอท้ายขอเดียว ตี๋แจ้ไว้นะครับ เหยื่อหลักก็จะเป๋นหัวกลอยนะครับ พอดีได้รับการสนับสนุนจากลุงจงหัวตาลนะครับ เป๋นเหยื่อหัวกลอยลอยจูบพร้อมตกนะครับ แล้วก็หมายเนี้ยมันส่วนมากน้าๆ เปิ้นจะใจ๊เป๋นหัวตาลนะครับ ผมก็ต้องผ่าเหยื่อด้วยหัวตาลนะครับ ปลานิลสูตร 3 นวดเหนียวๆเลยครับ แจ่ทิ้งไว้เพราะว่าปลาแก้วกวนขนาดเลยนะครับ ก็ ถือว่าช่วงนี้อากาศเย็นนะครับ เราใส่กะทิใส่ ยำโลเพิ่ม ก็น่าจะได้ผลขึ้นนะครับ ช่วงนี้อากาศมันเย็นเมื่อเช้าไม่ตกเมื่อแรงนะครับ ช่วงกลางวันนี้อากาศร้อนนะครับ ช่วงนี้ก็ผม ย้ายจากหมายหน้าหินนะครับ มาตกที่หมายก็บตันนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับดูว่า ผลงานวันนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ
ตะเพียนเหรอ ตะเพียน ตะเพียน แห่นโปรโมท70,000นั่นนี่ ตัวแรกมาแล้วนอนได้ครึ่งวัน เด็ดฮอนสะโดไปรับแล้วค่ะ <laughs> นี่ก็มันหมูนะอาหารมันที่มีแล้วนะ นี่ มันหมูเต็มปากเลยครับ ตัวแรกเที่ยงวัน สั่งเราอยู่ไกลหน่อย จอนแค่ไหน จัน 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 ตัวที่สอง หลุดพอดี หลุดพอดีครับนี่ นวลจันทร์ ตัวที่สอง หัวกลอย ผาโดยทุเรียนโอ้ของง้างเลย มันหมูหมัก ลุงจง ขอเดียวเต็มปาก หวานเจี๊ยบ
อะไร หลังนั้นกำลังจะตั้งว่าหลังนั้นอันสายแงนอยู่วะ ก็เลยตั้งว่าหลังนั้นสายแงนอยู่เนี่ย
เลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ตรงไหนดีทุ่ง ฮะ ตรงไหนดี นี่บอก หกหลังยัดนี่หรอ
สาวนวลจันทร์
ฮะ
สาวนวลจันทร์ไหม
ฮะ หกหลังยัดนี่หรอบอก ยัดนะ
เบอร์
สายเดียวนะ
ปลาตะเพียน ปลาตะเพ
โอ้ยหน่อยี
ยน
หลังนี้สายงานนะ
<laughs>
กำลังจะตั้งว่าหลังนี้สายงานนี่อยู่นะ
ผ่านไป
สายเดียวนะ
2 ชั่วโมง เปลี่ยนเหยื่อบักไก่อินบะป่านี่ และไว้ผักขตอนก้อนหนึ่ง มากินมันหมูอยู่เลย <laughs> เปลี่ยนเหยื่อมากินนะ
เหียแขวงเลี้ยไอ้กุ้ง
นี่
เหียแขวงเลี้ยเปิงเอ้ยมากิน
เต็มปาก
มันแย่งกินเอาถงจงลงมี
มันหมู
มันหมูเนาะนะ
เห็นมันยี่มีเลยเนี่ย ได้เป็น3ได้2 ชั่วโมงไปแล้วกะ5 โมงแล้วก็เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนมา2 โมงไปเลยฮะ
5 โมงเหรอ
มาดู
บ่เปลี่ยนแล้วกะ
เปลี่ยนมา2 โมงไปเลยฮะ
เปลี่ยนแล้วกะ
มาเปลี่ยนละ
เก็บเลย เพิ่มจะเป็นแทน
ครับผม เอาเลย ตัวที่สาม มาเย็นเลย <coughs>
เปลี่ยนดึกๆแล้ว
กำลังกินอยู่ว่าผมกินเที่ยว
เก็บอยู่
ครับผม
วิ่งย้อน เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด <laughs> เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด ปลาปอก ตัวที่สี่ มันหมูเหมือนเดิม โอเคครับนะ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเย็นแล้วครับ เดี๋ยวผมจะตก ตอมสักครู่ นะ ตอนนี้ผมก็ มานั่ง ตกสปิวเปอะอยู่นะครับ มานั่งตกสปิวเปอะอยู่ <coughs> โอเคครับผม มีน้าๆมา เอวนะครับ ฝากน้าๆไว้ก่อน เพราะว่ามันกินห่าง ผมก็เลยแวะมาตกสปิวเล่นๆดูนะครับ เดี๋ยวจะตกตอมสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ ดูว่าแรงๆปลานิลจะเข้าก่อนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อเลยครับ ปลาหลัน
นี่ โอเคครับนะ ตอนนี้ก็มาถึง ช่วงท้ายนะครับ ของทริป วันหยุดวันนี้แล้วนะครับ สำหรับผลงานวันนี้ก็ได้ปลา ตะเพียนนะครับ อยู่ กี่ตัว ตะเพียน 1 2 3 ตะเพียน 3 ตัวนะครับ แล้วก็ปลานวลจันทร์นะครับ นวลจันทร์ก๊อกตัวหนึ่ง ก็ถือว่า กินแห้งนะครับ วันนี้กิน ช่วงเที่ยง แล้วก็ช่วงบ่าย แล้วก็มาช่วงเย็นนะครับ ได้ปลาแค่ 4 ตัวเองนะครับ 4-5 ตัว แล้วก็มี ปลาปกนะครับปลาปกกับปลาตะเพียนน้อย กิน สปิวนะครับ 2 ตัว ถือว่า ยัง กินมาที่ตะไดนะครับ แต่ตะเพียนไซส์ใหญ่นี่ดู ตะเพียนนี้ไซส์3 ตัวโลเลยนะครับ <coughs> ถือว่ายังม่วนอยู่ แต่ว่ายังกินมาทีนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ มันหมูหมักลุงจงนะครับ ผมตีทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมงนะเหยื่อน่าจะหมดละแต่ว่า ป่าเข้ามา กินมันหมูนะครับตีแจ้ไว้นี่ ปลานวลจันทร์ไซส์สัก 3-4 ขีดนะครับไซส์ไม่ใหญ่ ไซส์ใหญ่ๆก็มีอยู่นะ แต่มัน จะกินช่วงกลางคืนนะครับช่วงนี้อากาศเย็นๆช่วงกลางคืนนะ นาๆเพื่อนมาก็ได้กันอยู่นะครับ นี่ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม EP หน้าหรือว่าเราจะไปตก หมายไหนนะครับโอเคฝากกดติดตามด้วย เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ โย ตาเพียนหน่อย